ก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมโอ้โหลมแรงมากๆเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะเอาตัวปั๊มจุ่ม 12 โวลต์นะครับผมที่ผมได้ซื้อมานะครับผมจะเอามารดน้ำต้นไม้ริมคลองนะครับผมไปเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผม ตัวปั๊มนี่นะครับกับสายยางที่ผมใช้เนี่ยถ้าใครจะใช้สายยางใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับคือผมใช้เนี่ยนะครับเป็นสายยาง สี่หุนนะครับผมก็ใช้การยัดเข้าไปข้างในนะครับแต่แน่นนะครับผมนี่แน่น แต่ถ้าจะใช้สายยางใหญ่กว่านี้หรือถ้าไม่นั้นก็ทำการบานสายยางนะครับให้เหมือนแบบอย่างนี้นะครับก็สวมแล้วก็ใช้ที่รัดได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าว่าจะต่อสายยางนะครับ อันนี้ผมก็ต่อตัวคีบไว้นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับอันนี้แบตเตอรี่ผมเอามา เป็นตัวแบต12 แอมป์นะครับผมใช้ได้หรือจะใช้พวก6 แอมป์ เหมือนพวกรถมอเตอร์ไซค์ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมก็แล้วแต่ ว่าเราจะเอาใช้เลยนะครับ มีแบบไหนก็ใช้ได้นะครับ มาเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมจะทำการต่อสายแบตนะครับต่อแบตเลยนะครับ ตัวปั๊มแล้วก็จุ่มลงไปในน้ำเลยนะครับผม นี่นะครับผมน้ำ อันนี้ก็ต่อแบตนะครับนี่นะครับตัวแบต นี่นะครับแบตอยู่นี่เลยนะครับผมนี่ ตัวปั๊มก็อยู่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับแรงนะครับ มาผมจะลองรดต้นกล้วย นี่นะฮะ ลองฉีดไปไกลๆนะครับฉีดได้ไหมฉีดถึงนะครับผมนี่ แรงดันดีนะครับ นี่นะครับเอาไว้ฉีด รดน้ำต้นไม้ได้สบายเลยนะครับ นี่นะครับปริมาณน้ำที่ได้นะครับผมนี่ นี่นะครับตัวปั๊มก็อยู่ทางด้านล่างนู่นเลยนะครับผมจุ่มอยู่ในคลองเลย รดต้นกล้วยหน่อยนะครับต้นกล้วยนี่ละแห้งเลยนะครับ นี่นะครับกับตัวปั๊มจุ่ม 12 โวลต์นะครับผมนี่ที่ผมใช้แค่ 12 โวลต์เองนะครับ ก็ถือว่าใช้รดน้ำได้นะครับหรือใครจะไปต่อ อย่างอื่นก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับผม นี่นะครับถ้าว่าจะเอาไปใช้ในการเกษตรนี่ผมก็ว่าก็น่าจะใช้ได้นะครับเนี่ย ตัวกับปั๊มจุ่มแค่นี้นะครับผมลองเอาหมุนสปริงเกอร์ยังหมุนได้เลยนะครับถ้าเป็นหมุนพวกตัวใหญ่เนี่ย สปริงเกอร์ตัวใหญ่มันที่ใช้ในผักพวกนี้ก็ตัวหรือ2ตัวเนี่ยกำลังดีแต่ถ้าใช้เป็นพวกสปริงเกอร์ มินินะครับแบบสปริงเกอร์เล็กๆเนี่ยนะครับก็ใช้ได้หลายตัวเลยนะครับผม นี่ฮะ น้ำแรงนะครับผมนี่ รดน้ำต้นกล้วยนะครับริมคลอง แห้งมากเลยนะครับ นี่ฮะแบตเตอรี่ก็อยู่นี่ นะครับตัวปั๊มก็อยู่ในน้ำเลย ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับผมนี่ ถ้าใครเอาไปประยุกต์ใช้นะครับใช้กับพวกโซลาร์เซลล์นี่ก็ ใช้ได้นะครับจากที่ผมได้ลองต่อดูนะครับ ผมต่อตรงเข้ากับตัว แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยถือว่าใช้งานได้นะครับแต่ผมใช้ ต่อกับพวกแผงตัว 18 โวลต์นะครับ แต่น้ำอ่ะมันน้ำก็ใช้ได้นะครับแต่ตัวน้ำก็อาจจะไม่ได้แรงขนาดนี้นะครับผม มันก็ไม่ได้แรงเท่ากับต่อแบตนะครับแต่ถ้าถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะแต่ถ้าจะให้ดีต่อผ่านแบตจะดีกว่านะครับ นี่ครับตัวปั๊มก็อยู่ด้านล่างเลยนะครับจุ่มอยู่ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ เป็นพวกน้ำพุนะครับหรือว่าจะใช้ ให้ออกซิเจนปลานะครับเติมน้ำในบ่อปลาอะไรพวกนี้ก็ ใช้ได้เลยนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับผมสำหรับตัวปั๊มจุ่ม 12 นี่นะครับผมปล่อยน้ำใส่ต้นกล้วยไปอย่างนี้เลยนะครับให้ต้นกล้วย ชุ่มชื้นหน่อยนะครับแห้งมากเลยนะครับช่วงนี้ ก็สำหรับตัวปั๊มจุ่มตัวนี้นะครับผมก็ซื้อมาแค่100 กว่าบาทนะครับประมาณ160 บาทนะครับผมซื้อมาทางใน แอป Shopee นะครับผมถ้าใครจะสนใจนะครับอยากที่จะลองหาซื้อมาใช้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับก็ลอง เข้าไปดูกันได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ